วัยใกล้เลข4แล้วนะคะ ถุงใต้ตามาแบบจัดเต็มมากๆ ดูดิทุกคน แล้วพอยิ้มแบบเนี้ยตีนกามาแบบเต็มหนังตาเลย ไปเลยหาตัวช่วยดีๆนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยนะคะ ยันฮีเป็นแบบ Recovery Eye Serum นะคะ ตรงเนี้ยมันข้อดีของเขาก็คือมันจะมีหัวที่เอาไว้สำหรับนวดด้วย มีส่วนประกอบของคาเฟอีนนะคะ ช่วยดูดซึมน้ำจากถุงใต้ตาเลยทีเดียวค่ะทุกคน แค่บีบออกมาแล้วก็นวดมันเข้าไปค่ะทุกคนตรงนี้เลยนะ นวดมันเข้าไปเลยนะคะ มันจะค่อยๆดูดซึมแบบถุงใต้ตาให้เราแบบแฟบลงอะทุกคน แล้วตรงเนี้ยมีตีนกาใช่ป่ะ นวดไปเลยค่ะทุกคน ยิ่งนวดเยอะยิ่งดีนะ ตัวเนี้ยคือดีมาก ดีต่อใจมาก ไปพกไปทุกที่เลย แล้วก็ตรงเนี้ยไปเห็นมันมีตีนกาอยู่ตรงเนี้ย ไปชอบแบบทำอย่างเงี้ย ชอบแบบเวลาหงุดหงิดโมโหเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ความรู้สึกอะคือดีขึ้นนะ รู้สึกว่ามันจางลงแล้วถุงใต้ตาไปดีขึ้น แต่งหน้าแล้วมันติดตรงใต้ตามากขึ้นด้วย แอบบอกเลยเนี่ยว่าคือของเขาดีจริงๆ แล้วคือมีที่นวดตรงเนี้ยคือมันเบาสบายมากๆเลย เอาจริงๆกรอบตาเนี้ยตรงช่วงเนี้ยใครเป็นมั่งเวลาเครียดอะมันจะปวดตรงนี้มากเลย นอกจากแบบช่วยในเรื่องของการนวดแบบให้ครีมซึมเข้าผิวเร็วแล้วนะคะ ไปยังช่วยนวดแบบกดจุดได้ด้วยค่ะทุกคน จริงๆ อันเนี้ยเรื่องจริงเลยแบบเวลาเครียดๆแบบตรงเนี้ยมาเต็มมันก็จะกดตรงเนี้ยทุกคนลองไปกดดูนะ ใครๆเครียดๆเบ้าตานะ ตัวนี้เลยยันฮีนะคะ Recovery Eye Serum พิกัดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ